สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ลายที่ สี่สิบสอง ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดย อันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการต่อระบายแถวที่สองนะคะ แถวที่สองจากแขนนะคะ โดยการถักก็ถักระบายก่อนนะคะ แล้วก็ถักว่าแถวก่อนหน้านี้มันมีตรงมุมเนี้ยกี่มุมนะคะ เราก็ถักตามจำนวนระบาย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็ถักมาเป็นตัวเสื้อธรรมดานะคะ ก็คือลายเป็นลายตะข่าย มีทั้งหมดเจ็ดแถวนะคะ ซึ่งแต่ละแถวเนี่ยจะถักโซ่เจ็ดแล้วก็ควักธรรมดาเป็นลายตารางนะคะ เป็นลายตะข่าย แล้วเวลาการเอ่อจะมาร้อยระหว่างระบายกับตัวเสื้อนี่ค่ะ มันก็จะเกิดปัญหาว่ามันจะมีขยุกขยุยตรงมุมนะคะอ่าซึ่งนะคะ เราก็จะมีวิธีการต่อดังนี้นะคะ ทบทวนกันนิดนึงค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์หกค่ะ ใช้ของ Tulip Japan เมื่อถักแล้วก็จะมีความถี่หรือความห่างของโซ่ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมเบอร์สิบหก แล้วก็ต่อมาถึงตรงใกล้มุมแล้วนะคะ เราก็พิจารณาดูว่าตรงมุมของเราเนี้ยมันเหลือเท่าไหร่นะคะ โดยที่ให้ตรงกลางเนี้ยนะคะ ตรงกลางของพัดเนี่ยมันมาตรงกับริมแถวก่อนหน้านะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเหลือหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วตรงมุมเนี้ยเราก็จะต้องลดต่อไปนะคะะวิธีการก็ตรงนี้มันเหลือสองใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สองอ่าเราตรงนี้เราก็จะร้อยสามเลยนะคะอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะเอาเราก็ร้อยแล้วก็เอ่อควักธรรมดานะคะ ต่อไปตรงมุมเราก็โซ่สามนะคะ โซ่สามเราก็มาดูว่าเออตรงเนี้ยมันจะถึงมุมใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยหนึ่ง สอง มันก็จะเป็นตรงนี้นะคะ อ่า เรียบร้อย เราก็จะเป็นการต่อมุมธรรมดานะคะ พอสองคอนะคะ อ่า ถักมาแล้วเราก็ไล่ไล่ดูก่อนนะคะ ว่ามันเนี่ยจะตึงหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ตรงนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นจะเป็น หนึ่งอ่ะโอเคนะคะ แล้วก็ร้อยไปสองนะคะ หนึ่ง สองแล้วเราก็ มาพอสองคอตรงมุมของเรานะคะ อ่าพอสองคอ แล้วก็โซ่โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็เช็คดูอีกทีหนึ่งว่ามันมันยังตึงอยู่ไหมนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะอ่าไม่ตึงแล้วนะคะ เราก็ถักไปปกติค่ะก็จะเป็นโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะคะ อ่าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง จบแถวนะคะ อ่ะ ก็ดูลายริมเนี่ย เวลาที่มันมันจะย่นย่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่ตึง นะคะมันจะไม่ค่อยตึง แบบนี้นะคะตรงมุมนี้ก็ก็ใช่นะคะก็จะเป็น เป็นไปในแนวเดียวกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ